หมอคะคอลลาเจนกินเวลาไหนดีที่สุดคะ
หมอพัฒน์จัดเต็มค่ะ คอลลาเจนเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะให้กับความงามของเรา ก็ควรจะกินนะเวลาที่ท้องว่างไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือว่าก่อนนอน ตอนเช้าตื่นมาก็กินเลย หรือว่าเราจะกินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะทำให้คอลลาเจนดูดซึมได้ดีนะคะ แต่ไม่ควรกินพร้อมกับอาหารนะ แล้วก็ควรจะรับประทานคอลลาเจนร่วมร่วมกับวิตามินซี คอลลาเจนวันหนึ่งแล้วก็กินประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ จะดีแต่ว่าไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะ คอลลาเจนเนี่ยมันจะลดลงเลยนะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ก็ลดลงทุกปีทุกปีทุกปีเลย ถ้าเราอายุเยอะคอลลาเจนก็จะน้อยลง ทำให้หน้าเราหย่อนคล้อย ถ้าเราจับผิวดูมันก็จะไม่ฟูไม่เด้งดึงเหมือนตอนเราสาวๆนะ ก็แนะนำให้ทานคอลลาเจนบำรุงได้ทั้งผิวผมเล็บ แล้วก็ข้อต่อด้วยนะคะ อย่าลืมไปหาคอลลาเจนมาทานกันนะ